สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบอสเต๋นะคะ บอสใหญ่ใจดี มีวิธีพาดีลเลอร์รวยค่ะ วันนี้นะคะเรามาอธิบายเกี่ยวกับโครงการซิมปันสุขค่ะ โครงการซิมปันสุข 2021 ของเรานะคะ เป็นโครงการรับสมัครดีลเลอร์ของคลื่น Feels ค่ะ คลื่น Feels คลื่นสัญญาณ น้องใหม่สายเลือดไทยค่ะ โครงการซิมปันสุขนะคะ บริหารงานโดยบริษัท K4 Communication โดยบอสเต๋ค่ะ บอสใหญ่ใจดีมีวิธีพาดีลเลอร์รวย วันนี้นะคะ เรามาไขข้อข้องใจว่าซิมปันสุขเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่ เป็นบริษัท MLM หรือไม่ เราไม่ใช่บริษัทแชร์ลูกโซ่ หรือเราไม่ใช่บริษัท MLM นะคะ Feels นะคะ เป็นผู้ให้บริการคลื่นสัญญาณมือถือค่ะ ที่เราได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เรามีคลื่นสัญญาณของเราเองค่ะ แบบนี้ปลอมไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะเรามาไขข้อข้องใจแล้ว เป้าหมายของเราชัดเจนค่ะ ซิมปันสุขโครงการรับสมัครดีลเลอร์สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทย เราตั้งเป้าไว้ที่ 1 ล้านซิมค่ะ 1 ล้านดีลเลอร์ 1 ล้านจุดให้บริการทั่วประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะ หลายท่านที่มาร่วมโครงการกับเรานะคะ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้หลากหลายแสนบาทแล้ว วันนี้นะคะ ทุกท่านมั่นใจขึ้นหรือยังที่จะร่วมไปกับโครงการเราง่ายๆ แค่คุณใช้โทรศัพท์เป็น ก็สามารถมาร่วมโครงการกับเราได้ ฝากไว้นะคะ โครงการดีลเลอร์ซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวันค่ะ